โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเกาโชซิราอิตาลีนัดปิดฤดูกาลนาโปลีอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับเวโรนาอันดับสิบนาโปลีเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะฟิโอเรนติน่ามาสองต่อศูนย์นะครับสภาพทีมเนี่ยขาดคาริดูคูลิบาลีปากหลังตัวเก่งคนเดียวครับที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับตรงกลางอย่างฟาเบียนลุยส์แนวรุกยวนครบครับมาเตโอโปลิตาโนลอนโซอินซินเย่ปีเตอร์ซิลินสกี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนครับกองหน้าตัวเก่งพร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของเวโรนามีอยู่ สี่สิบสี่ แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโบโลญญามา สองต่อสอง นะครับปัญหาใหญ่ของเวโรนาคืนวันนี้คือเพลย์เมเกอร์ครับอย่างแอนโทนินบารักติดโทษแบนนะครับส่งผลแน่นอนที่เหลือเนี่ยมีดาโกลาโซวิชนะครับมัตเตียซักคายี่ข้างหน้าเป็นนิโคล่าคาลินิชนะครับเกมแรกที่เจอกันเวโรนาเปิดบ้านชนะ สามต่อหนึ่ง ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้นาโปลีเหนือกว่านาโปลีเนี่ยถึงตรงนี้อยู่อันดับสี่มีอยู่เจ็ดสิบหกแต้มมีคะแนนนำหน้ายูเวนตุสอยู่หนึ่งคะแนนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคืนวันนี้นาโปลีชนะจะการันตีการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องพยายามทำให้ได้แถมปัญหาของเวโรนาคือการขาดแอนโทนินบารักผมว่าส่งผลแน่นอนและนาโปลีช่วงหลังฟอร์มกลับมา top form อีกแล้วนะครับวัดใจไปที่นาโปลีแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเกมนี้จะชนะขาดถึงสองประตูได้สวยๆครับแล้วจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้เชียร์นาโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวเด็ดๆประจำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย